เจอพี่ หนูไม่อยากเจอใคร กลัว ใช่ ผู้ชายนี่น่ากลัวนะ หนูไม่ค่อย ส่วนใหญ่หนูไม่เจอใครหรอก หนูเป็นผู้หญิง หนูเก็บตัว ถ้าหนูรู้ว่าหนูไปที่ไหนแล้วมันจะมีคนรู้จักหนูอ่ะ ส่วนใหญ่หนูจะจ้างช่างภาพไปด้วย เพราะหนูไม่รู้จะหาเพื่อนคนไหนไปก็ต้องจ้างช่างภาพไป อย่างน้อยก็เขาก็ถ่ายรูปได้ด้วย ไปเป็นเพื่อนเราได้ด้วยอะไรเงี้ย ถ้าช่างภาพน้อยไปก็ <laughs> จ้างวิดีโอไป เพราะมันส่วนใหญ่ช่างวิดีโอมันจะไปกันสองคน ช่างภาพอีกหนึ่งคนก็เป็นสามคน เท่ากับว่าเวลาจะไปไหนทีปุ๊บเรามีเพื่อนแล้ว เออ แก้เขิน แม่งตลกเลย จริง เวลาไปกินเตี๋ยวเว้ย ฝนก็จ้างวินมอไซค์ไป พี่ พี่ รับงานเอ็นวะ อะไรวะ อะไรครับน้อง พี่รีบปะ ทำไมอ่ะ ประมาณ 10 นาที กินก๋วยเตี๋ยวเป็นเพื่อนหนูหน่อยดิ เดี๋ยวหนูจ่ายค่าตัวให้ หนูจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวให้